ติดตามรับชมกันต่อครับพี่น้อง
เวลาหลายปี ผ่านไป ไม่ยืนหัวใจ เวว่า ต้องไรยา นาตยา ต้องสิ้นค่า ทุกแทง ต้องจากผัวรัก พันผู มาจากลูก อยู่หลัง ต้องมาอยู่เพียง ลำพัง ต้องทนอยู่อย่างผู้แพ้ เราต้องหมดหวัง พันผู ชีวิต เหมือนถูกลอยแพง
หน้าชีวิตสงสารชีวิตของเธอ เมื่อนึกถึงผัวนึกถึงลูกก็อดร้องไห้ไม่ได้
เวลาหลายปีที่ผ่านมา
หนูรับรางวัลลูก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวด้วยค่ะ